สวัสดีค่ะ ชื่ออังอรนันท์เสถียรสถิตกุลค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูข้าวอบธัญพืชค่ะ ทานคู่กับอกไก่ราดซอสกีวีมิกซ์ค่ะ จุดเด่นนะคะของ2เมนูนี้เราจะต้องปรุงอาหารโดยปราศจากน้ำมันในอาหารค่ะ เริ่มจากการหุงข้าวนะคะ เราก็นำข้าวที่ตวงแล้วเนี่ยประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ กระเทียมนะคะ รากผักชีแล้วก็พริกไทยที่โขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ประมาณ1/3ถ้วยตวง แปะก๊วยก็ใส่ประมาณ1/3เหมือนกัน ต่อไปนะคะเป็นแครอทนะคะประมาณ1/2ถ้วยตวง เม็ดข้าวโพดค่ะ ใช้1/2ถ้วยตวงเหมือนกัน ใส่น้ำสต๊อกนะคะ อันนี้นะคะก็จะดูที่ขีดของข้าวนะคะ ใส่ประมาณ2ขีดค่ะ ก็คนให้เข้ากันเลย น้ำมันหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ และก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน โรยหน้าด้วยขึ้นช่ายค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างนะคะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ เราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็กดไปที่ข้าวธัญพืชเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากเลยก็กดสตาร์ทเริ่มเลยค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ค่ะ และระหว่างที่เรารอข้าวสุกนะคะ เรามาหมักไก่กันดีกว่านะคะ เริ่มจากที่รากผักชีเมื่อกี้นะคะนำมาซอยค่ะ ซีอิ๊วขาวที่เตรียมไว้นะคะ ใช้ปริมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นเกลือค่ะ ด้านหน้าแล้วนะคะ ก็ด้านหลังด้วย เพราะว่าเกลือเนี่ยเป็นส่วนที่มีโซเดียมค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ หมักให้มีรสชาตินะคะ นวดๆนิดนึง ถ้ามีเวลายิ่งนานยิ่งทำให้เข้าเนื้อนะคะ พริกไทยดำค่ะ หน้าหลังเหมือนเดิมนะคะ นวดให้เข้ากัน พอหน้าหลังแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็นำผักชีที่หั่นเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ มาทาให้ทั่วกับอกไก่ นำอกไก่ที่ได้นะคะ มาแร่นิดนึง เพื่อให้อุณหภูมิของไฟนะคะ เข้าไปสู่ตัวเนื้อไก่เนี่ยได้ทั่วกันทั้งชิ้นนะคะ ขอตั้งอุณหภูมินะคะ ไว้ที่ 180 องศาค่ะ 180 องศานะคะ เวลานะคะ อยู่ที่ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างรอไก่สุกนะคะ ก็มาทำตัวซอสราดอกไก่กันดีกว่าค่ะ ตัวซอสซาลซ่าเนี่ยก็จะ ออกแนวเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็นำกีวี1ลูกนะคะมาปอก ก็คว้านออกมาค่ะ ถ้าคนชอบทานกีวีนะ ก็เอาไปเยอะกว่านี้ได้นะคะ แต่ว่าอังเลือกประมาณลูกนึง มะเขือเทศนะคะ ใช้1ลูกค่ะ หั่นนะคะ เอาไส้ออก ว่าไส้จะทำให้เละนะคะ เอาแต่เนื้อ เหมือนทำยำเลยค่ะ น้ำนี้ แต่ว่าจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอสซาลซ่ากีวีมิกซ์ ข้าวธัญพืชนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เรามาดูอกไก่กันว่าสุกหรือยัง นี่ค่ะ อกไก่ ก็มาวางทานคู่กันเลยค่ะ กับข้าวอบธัญพืช นำซอสซาลซ่ากีวีมิกซ์นะคะ ที่เตรียมไว้เนี่ย มาราดที่ตัวอกไก่ นี่เลยข้าวอบธัญพืชนะคะ กับอกไก่ย่างราดซอสซาลซ่ากีวีมิกซ์ค่ะ